ก็ทำทั้งสองวงแต่ว่าคนละบทบาทครับ รับงานก็จริงๆมันก็แบ่งเวลาได้อยู่แล้วครับ ผมรู้สึกว่า Bad Baboon ผมทำมาตั้งแต่วันแรกอ่ะเป็นผลงานที่ผมภาคภูมิใจอ่ะผมก็รู้สึกว่าผมไม่ไม่อยากทิ้งไม่มีวันทิ้งอยู่แล้ว
พอก้าวมาเลโทรค่ะหลายคนถามถึง Bad Baboon ยังอยู่ไหมเอ่ย
ครับ ยังอยู่ครับ Bad Baboon ก็ตอนนี้วงก็ยังอยู่แต่ว่าเอ่อสมาชิกเหลือสามคนครับอ่านักร้องนำก็ตอนนี้เขาก็แยกไปแล้วครับผมตอนนี้ก็กำลังออดิชั่นนักร้องนำใหม่รวมไปถึงเอ่อเราก็กำลังทำเพลงใหม่ๆรอไว้เลยนะครับ
ก็หมายความว่าก้าว
ใช่
อย่างนี้เราจัดสรรยังไงเออ
ต้องสลับไปสลับมาอย่างเงี้ยเหรอ
ทำก็ทำทั้งสองวงแต่ว่าคนละบทบาทครับทาง Bad Baboon นี่จะเป็นมือกีตาร์ครับใช่
การรับงานละก้าวมันต้องยังไงอ่ะ
เช่นเคย รับงานก็จริงๆมันก็แบ่งเวลาได้อยู่แล้วครับ เพราะว่าอย่างอย่าง Retrospect เองก็เราก็จะมีจำกัดงานเราจะไม่รับแบบตลอดทุกวันอะไรเงี้ยไม่ได้แบบรับเท่าไหร่ก็ได้ก็จะมี limit เพราะว่าเรื่องของอ่าอยากให้ได้คุณภาพด้วย ถ้าแบบโชว์ติดๆกันมากเกินไปก็จะไม่ได้พักผ่อนนะครับ แล้วก็เป็นโชว์ที่ใช้ energy ค่อนข้างเยอะ เราก็อยากให้ทุกคนทุกที่ที่ไปอ่ะประทับใจแล้วก็สนุก เพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะไม่ได้ไม่ได้รับเต็มตลอดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ก็จะแบ่งไปทำอย่างอื่นได้
อย่างก่อนที่จะมารับบทบาทเป็นนักร้องนำของ
ครับ
Retrospect เราได้คุยกับเพื่อนๆวง
ครับ
Bad Baboon ไหมคะว่าต้องขอความเห็นเขาไหมหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
คุยครับ แต่อ่าจริงๆก็ผมก็เอ่อมันก็มันก็มันก็ต้องคุยกันใช่ครับใช่
มันมีความน้อยใจกับเพื่อนในวงไหมอ่ะ
อืมผมก็ผมถ้าถ้าพูดไม่ไม่มีเลยก็คงไม่ได้ครับมันก็อาจจะมันแต่บอกว่ามันไม่ใช่ความรู้สึกน้อยใจหรอกเพราะว่าคือทุกคนคนที่เป็นเพื่อนอะอ่าถ้าเขาเห็นเราได้โอกาสที่ดีอย่างผมเองก็ตามเงี้ยถ้าเพื่อนได้โอกาสที่ดีเราก็ไม่อยากที่จะไปห้ามเขาไปปิดประตูใส่เขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งตัวผมเองผมรู้สึกว่า Bad Baboon ผมก็ผมผมทำมาตั้งแต่วันแรกอะ ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งเป็นผลงานที่ผมภาคภูมิใจอะผมก็รู้สึกว่าผมไม่ไม่อยากทิ้งไม่มีวันทิ้งอยู่แล้วครับ
ถ้าพี่ถามว่าทำไมหนูไม่เป็นนักร้องนำเองเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของ Bad Baboon เหรอครับ
ใช่ใช่
เอ่อจริงๆ Bad Baboon มันค่อนข้างมีแนวทางที่ที่แตกต่างจากจากอ่า Retrospect หรือหรือจริงๆแล้วมันแตกต่างจากวิธีการที่ผมร้องด้วยครับโดยส่วนใหญ่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งเราเน้นเป็นหลักๆคือเป็นการแรปซึ่งผมก็แรปเก่งซะด้วยนะครับ
<laughs>
ใช่ก็อาจจะไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยทางผมเท่าไหร่
อืม
แต่เราเรามีภาพในหัวที่ว่าเราอยากให้แบบมันแรปมีอะไรอย่างเงี้ยเราอยากทำเพลงแบบเนี้ยที่นักร้องเป็นแรปอะแต่เราเองอะแรปแล้วรู้สึกไม่ชอบตัวเองแล้วก็ด้วยด้วยส่วนของการเล่นกีตาร์ด้วยอะครับมันจะ ถ้าแรปไปด้วยมันบางทีมัน
สมาธิ
ความหลากหลายมันมัน
อืม
มันต้องแยกประสาทเยอะแล้วแล้วความหลากหลายในการที่จะบางทีเราทำเพลงแล้วนึกให้มันในมุมของแรปเปอร์จริงๆอ่ะเขาจะมีอะไรใหม่ๆมากกว่าเราครับ
อืมจริงเรามากลัวเรื่องการแบ่งเวลาไหมก้าวเพราะว่าดนตรีเนอะมัน
มันต้องควบ
ครับ
ต้องซ้อมกันอยู่แล้วอะไรแบบ
ใช่ครับก็เรื่องของการแบ่งเวลาผมว่าก็ผมว่ามันก็ต้องต้องจัดสรรดีๆแหละครับใช่แต่ว่าก็เท่าที่ผ่านมาที่ทำอยู่ตอนนี้ก็ยังยังไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ
อืม
ค่ะวงไม่แตกเนาะสรุปว่าแบดบาบูยังอยู่
ใช่ ไม่ครับไม่ๆๆยังอยู่ครับยังอยู่ยังทำอยู่ใช่
แต่ขาดยังขาดนักร้องนำถูกไหม
ครับก็จริงๆตอนเนี้ยคือเราเปิด audition มาสักประมาณ สองสาม อาทิตย์ที่แล้วแล้ว
อืม
ตอนนี้ก็จริงๆตอนนี้ปิด audition ไปแล้วล่ะแต่ถ้าถ้าตื้อหน่อยอยากแบบมีของจริงๆก็แอบแอบยื่นมาได้ครับผมก็จะแอบแอบส่อง
แอบส่อง
ใช่ๆ
อะไรแบบ
เพื่อเป็นความแฟร์กับคนอื่นผมจะไปเปิดเผยไม่ได้ว่าแบบเฮ้ยผมมานั่งดูคุณแต่คุณหมดหมดเขตไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ผมก็ต้องแอบแอบดู
อ่า อืม
อย่าไปให้ใครรู้แล้วกันข้อมูลนี้
<laughs> แต่เราบอกแล้วนี่ไง
ไม่เยอะแยะเลยเนี่ยฮะ
เอ อ
ได้ครับ
อ่ะการแสดงก็ยังทำเหมือนเดิมนะพี่
ใช่ครับ ใช่ๆแต่ว่าแสดงก็อ่าอาจจะอาจจะเป็นเป็นเป็นต้องดูเรื่องของคิวนิดนึงอะไรเงี้ยครับผมเพราะว่าตอนนี้อย่างโปรเจกต์ดนตรีมันได้มันก็
อืม
run ไปค่อนข้างเยอะแล้ว
อืม
อย่างเช่นแบบบางที book วันเล่นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูด้วยว่าอ่าละครหรือหนังที่จะเล่นมันเวลาทำงานมันเพียงพอไหมอะไรเงี้ยครับ
อืม
แสดงว่าเราเทให้ในบทบาทของความเป็นศิลปิน
อืม
ศิลปินมากกว่า
นักร้องมากกว่านักแสดงแล้วตอนนี้
ครับก็ผมว่าแล้วแต่คนจะมองเลยแต่ว่าผมก็แค่ทำของผมทำสิ่งที่ผมมีความสุข
อืม
อืม
ทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้คิวงาน
อืม
ใช่
คอนเสิร์ตแน่นไปถึงเมื่อไหร่ครับ
มันมันก็ไม่ไม่ได้แบบโหแน่นมากอะไรเงี้ยครับก็ยังติดต่อได้ครับติดต่อได้ก็ดูแล้วกันแต่ผมผมจำไม่ได้เหมือนกันผมไม่ได้ดูใช่แต่ก็ก็มีเรื่อยๆครับใช่เดี๋ยววงก็จะแจ้งในแบบอ่าตาราง
<laughs> อ่า อือหือ
อืม
แต่ละเดือนนะครับอยู่แล้ว
อืมก้าวหลายคนก็กลัวว่าแบบเราจะหายไปจากการแสดงไปเลยอะไร
หน้าจอการแสดงอะไรอย่างเงี้
ครับ
อย่างเงี้ยอืม
ยเออ
ครับก็อ่าไม่รู้เหมือนกันครับเพราะตอนเล่นก็บางทีก็ไม่ค่อยดูพอไม่เล่นก็มาบอกคิดถึง
เออเออ
อ่ะ
คนเรานี่แบบ
เออมันน้อยใจ
อันนี้
บางทีมันก็
เหรอหรือ
น้อยใจ
น้อยใจบางที
ยังไง
น้อยใจ
บางทีก็น้อยใจเหมือนกัน
เอ
อ่
อ่าใช่
อ
า
พอตอนไปเล่นก็บอกเมื่อไหร่จะมาร้องเพลงบ้างพี่เมื่อไหร่จะมาทำเพลงใหม่
เออ เออ เออ
เออ
พอทำเพลงปุ๊บถามหาละครอีก
เอ้
เออเอาใจ
ย
ไม่รู้จะเอาใจใคร
ไม่ถูก
เอ้ยเอางั้นเอาใจวีคนเดียว
ใช่ เราก็ อันนี้อัน
เอ้
เอ้
นี้มา
ยมาได้ไง
ยเปลี่ยนเลยไปเลยประหยัดเร็ว
อันนี้มายังไงอันนี้มายังไงแต่ว่านั่นแหละนั่นแหละเอ่ออามเล่นนะครับคือจริงๆก็คือไม่ไม่ได้ทิ้งอะไรหรอกเรา
เออ อืม
มันเป็นจังหวะเวลาถ้ามันใช่มันก็ใช่
เออ
อืม
คือตอนณตอนนี้เราก็ทำงานมาในวงการสักพักหนึ่งแล้วเราก็เหมือนได้ได้ลองหลายอย่างมากเลยเราก็ตอนนี้ผมว่ามันเป็นช่วงที่บางทีก็ต้องเลือกบ้างนะฮะ
อืม
ว่าเราทำอะไรแล้วก็มีความสุขในขณะเดียวกันก็ต้องพักด้วยผมก็คงผมไม่ได้อยากทำงานจนผมไม่มีเวลาที่จะ
อืม
ว่างไปทำไปเปื่อยๆอะไรเงี้ย
บทบาทศิลปินในการความสุขของการงานบทบาทศิลปินของเก้าคืออะไรอ่ะ
ครับก็บทบาทศิลปินก็ ก็ผมไม่รู้ผมในมองมองในมุมผมผม ผมก็ไม่มองว่าผมเป็นศิลปินอะไรขนาดนั้นนะผมก็แค่มองว่าอ่าถ้าคำว่าศิลปินมันก็มาจากคำว่าศิลปะแบบ มันมันข้องเกี่ยวกันอย่างเงี้ยก็คือเราทำงานศิลปะ เราสร้างงานใหม่ๆแล้วก็อ่า สื่อสารทั้งความรู้สึกทั้ง story เรื่องราวต่างๆอย่างเงี้ยผ่านผ่านงานศิลปะของเราผมก็รู้สึกว่า เออสิ่งเหล่านี้มันเป็น ความสุขของเราแล้ว ซึ่งซึ่งผมมองว่าศิลปะของผมคือคือความสุขนะ ถึงมันจะเรื่องเล่าเรื่องความเศร้าบ้างในบางครั้งแต่ว่ามันก็คือความสุขในการที่เราได้พูดมันออกมาอะไรเงี้ย ก็ก็ เรียกว่าเป็นการระบายแบบนึงมั้งผมอาจจะเป็น อ่าถ้าเรียกผมว่าเป็นศิลปินแบบเราผมคงเป็นศิลปินที่ ระบายความรู้สึก แล้วก็แล้วก็ อ่า ไม่รู้เราอยากทิ้งอะไรไว้สักอย่างถ้าแบบวันหนึ่งเราไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ย ผมมองว่างานศิลปะก็เป็นทางออกของผมครับ
แอบแอบแวะถามเรื่องเรื่องวีบ้างวีว่ายังไงบ้าง
อ่ะล่าสุดที่เขาลงลงลงรูปแซวคุณว่าทำหน้าทำตาดีๆบ้าง
ครับครับ
ลือลือจนเลิกกันแล้วอะไรอย่างนี้
ครับก็ ปกติครับใช่ก็อำๆกันแหละ
อ่า
เออ
เขาไม่ได้เขาไม่ได้แบบโมโหไม่ได้โกรธอะไรอย่างเงี้ยนะใช่ใช่
เออเออเออ
ทำไมทำไมเราถึงไม่ไม่ค่อยเก๊กหน้าหล่ออะไรเวลาถ่ายรูปเลยอ่ะ
แล้วจริงๆมัน เออ
ผมผมก็แค่ ผมผมก็เข้าใจว่ามันดูดีแล้วแหละ
เออ
ผมก็ไม่ได้ไม่เก๊กหรอกจริงๆผมก็เข้าใจว่านั่นอ่ะคือดีนะแต่ว่า
เออ
อ่าโอเคคนละแต่ละคนมันชอบไม่เหมือนกัน
เออ
เออ
เขาดุเลยแล้วว่า
เขาบอกว่าเราหล่อนะแต่ใช้ความหล่อไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วจริงๆมีรูปแบบ
อ่าใช่ใช่ก็ผมก็มองว่าไม่รู้เหมือนกันมัน
เอออะไร
มันแล้วแต่คนชอบอ่ะอืม
เออ
เออ
ผมว่าก็ เออเขายังชอบเลยเพราะฉะนั้นคนอื่นก็คงชอบเหมือนกันแหละ
เออ
เอ้ย
เอออาจจะบางคนอาจจะชอบเหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
แล้วแล้ววีเขาบอกเหรอคะว่าเขาชอบแนวนี้แหละชอบแนวปิดตานี่แหละปิดหน้าปิดตา
ใช่ใช่ จริงๆเนี่ยที่เขาเคยพูดพูดแบบว่าชอบเนี่ยจริงๆชอบ
ขอให้เป็นเราไง
อ๋อเหรอ
เออเขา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 เคยมีวอนขอไหมแบบก้าวทำหน้าดีๆให้เรารูปหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเสียงเลยค่ะ เอาเสียงด้วยดิ
ก้าวไม่มีเสียงเลย
มันเป็นบ่นมันเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆอะชอบ
เออคือเขาชอบแบบนี้เราก็เลยต้องทำหน้าแบบนี้
อ๋อเหรอ
มันไม่เหมือนมันไม่เหมือนใครไงมันยูนิคไง
ใช่ไหม เออเออ
อ่า
ใช่ไหมคนอื่นก็เหมือนเหมือนกันหมด
เออ
เออ
ทางแปลกๆนี่แหละ
เออ
เออ
นี่นะคุณผู้ชายคุณผู้หญิงก็ตามนะคุณนี่ถ้าคุณอยากแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีความ
ยูนิค
เออมีมีความสัมพันธ์ที่แบบไม่เบื่ออะไรเงี้ย
เออ
คุณอย่าไปทำตัวเหมือนใคร
เออ
แต่แต่อย่าผิดศีลห้าพอ
เออ
คุณต้องมีคุณธรรมในจิตใจแค่นั้นพอใช่ใช่
อันนี้บอกตัวเอง
อะไรอะไรนะฮะ
บอกตัวเอง
บอกใครครับเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> แต่ใดๆก็คือรักกันดี
ครับ ครับครับใช่ครับ
เห็นข่าวลงข่าวลือที่ออกมาเราเองก็ยังไงปล่อยผ่าน
ครับก็เอ่อผมผมก็ไม่ได้สนใจแบบโอเคก็ไม่ไม่ได้ว่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็มันก็เป็นข่าวแหละใช่ใช่แล้วก็ถ้าถามสงสัยแล้วก็มาถามเรา
อ่า
เราก็ตอบไปตามความจริงแค่นั้นเองครับ
อ่ะเนาะอ่ะขอบคุณ
อืม เอ่
ครับ
อแอบแอบถามเรื่องเรื่องที่ก่อนหน้านี้บอกว่า
มองหน้าเขา มองหน้าเขา
บอกว่าเขาทำให้ผู้หญิงคนอื่นสวยน้อยลง
ครับ
คือยังไงคะอันนี้
คือคลิปนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยผมมาพูดไปยาวแล้วมันถ้าถ้าดูรวมๆอ่ะดูตัวเต็มอ่ะจะรู้ว่าจริงๆแล้วผมแบบ ผมกวนหมดเลยพี่แต่พอมาพูดแบบตัดเป็นมีมปุ๊บแล้วมันมาตอนท้ายเนี่ยมันกลายเป็นผมดูแบบโหเป็นคนข้างรักไปเลย
อ่าฮะ อ่า
อ่
อ่าฮะ
ซึ่งจริงผมไม่ใช่
าแต่จริง
ไม่ข้างรักเหรอ
เออ
ไม่
เออ
ผมเป็นคนก็เป็นคนเท่ๆคนนึงอ่ะ
อ่า
แล้วทีเนี้ย
คีปคูลเลย
โอ๊ย
เออ
เออ
พาผมไปจากตรงนี้ที
เออ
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 ก็ไม่ไม่มีอะไรจริงๆก็ฮาๆแหละครับ
อ่า
ก็สัมภาษณ์บางทีก็ เนี่ยอย่างตอนนี้ก็เริ่มไม่มีสติแล้ว
เอ
คือผมก็เลยจะพูดไปเรื่อยๆพูดไป
อ
อืม
เรื่อยๆใช่ครับ
อืม
แล้วแล้วจริงทุกวันเนี้ยมองผู้หญิงคนอื่นสวยไหมหรือไม่มีใครสวยละ
ตอนนี้เห็น
สวยมัน
อืม
ทุกคนนะมีความสวยเป็นของตัวเองแหละแต่ว่าคุณวีเขาก็พิเศษหน่อยแค่
อืม เอ
อ่ะ
นั้นเองใช่
อ
ใช่